ความรักถัดไปคือฉันเอง
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์
นะนะนะ darling เธอนะเธอนะฟ้ารักโ
ไปไปไปกลับ
กลับไปเหี้ยเลย
คุย
กลับตึก
ยังไม่ได้ตังค์เลย
รองเท้ากู
ไปกลับตึกได้แล้ว
อ๋อรองเท้ากูละ
เอาไปอ่ะ อะไร
รองเท้ากูอยู่ไหน
มาเอามาด้วยเหรอ
รองเท้ากูละ
เอาเร็วถือ
ไม่อีริวบอกมันเอารองเท้ามาด้วย
ไม่ใช่ไงมันเอาหีก็หีหก
อุ้ย พี่หนูขอโทษพี่ใครเอาปะ
รองเท้ารองเท้ากูรองเท้ากูละ
น้ำปลาไอ้น้ำแข็ง
ขอบคุณครับ
น้ำป้าเอารองเท้าอยู่ไหนออฟฟี่
แล้วอยู่ไหนไม่ได้มึงไม่ได้เอามา
กูเอามากูใส่มา
อ่ะแล้วอยู่ไหนเลยอีควายมึงฟาราเข่าอีเหี้ย
ออฟฟี่รองเท้ากูละ
มึงเอาไปไว้ไหน
ไอออฟรองเท้ากู
ตะโกนดังๆก่อนว่าเกลียดน็อตมาก
เกลียดไอ้น็อตมากมาก
กูให้ละ
ไหนอะ
กูเกลียดมากไอ้น็อต
ต้องขอบคุณน้องน้องช่วยกู
น้องก็เป็น
โอ้โห ไม่คิดจะบงจะบอกกันหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววาง
ไอ้เหี้ยคนนึกว่า แม่รู้เลย แก้วโทรศัพท์
เฮ้ยน้ำน้ำแข็งมายังน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
เออเอออยู่นี่เจอแล้ว <laughs> กูเนี่ยบ้าเองไอ้สัส อ่ะคืน
ไม่ต้อง
อ่ะกูทิ้ง
โอ้ยอีเหี้ยถ้าจะเจ็บตีนขนาดนี้ก็ไม่ต้องให้กูซื้อมาใส่แล้วมั้ง
อุ้ย ถือไปสิ ถือไป ถือไป กูมึงไม่มีไม่มือไม่อีแก้มก็ไม่เอาโบมันไป เกลียดไอ้น็อต
ตีหน่อยอีหลิวกูอายเขา
ยังไม่หยุด
เกลียดมากไอ้น็อตกูเกลียดมึง เกลียดมึงไอ้คนชื่อน็อตอะ
เออเออ
ชื่อณรงค์สิทธิ์อะ
เออเอาอีกเอาอีก
กูเกลียดมึง
นามสกุลนามสกุลอะไร
นามสกุลปังกลาง
พอเถอะ
พ่อไม่รู้
แม่
ไม่รู้ แม่ชื่อเพราะแม่ชื่อ
อุ้ยมีครูชื่อโรงเรียนนี้อย่าพูดดังเดี๋ยวเขาหาว่าด่าเขา
แม่ชื่อ
ทุกคนมาดูความรั่วของไอ มาดูความรั่วของไอหลิวกันทุกคน มาดูความรั่วของหลิวกันจ้า
อีหลิว
มาดูความรั่วของหลิวจัง คลิปนี้ห้านาทีลงเลย
จีบได้ผัวตายแล้ว
เกลียดไอ้น็อต
จีบหนูได้นะผัวตายแล้ว
เออเออเออ
แล้วก็แชร์ให้มันดูด้วยนะแบบลงแล้วแชร์ให้มันดูด้วย
โอเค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 
แชร์ให้มึงดูอะแล้วมึงก็ส่งมาให้มันน้ำกูล่ะ
กูไม่ส่งเพราะกู
มึงเอาให้ยับ น้ำเลย
กูลบ กูลบเพื่อนมันไปแล้ว
อย่า อีออฟ อีพอยแล้วสิบบาทสุดท้ายมึงก็ยังไปแย่งมัน
กูต้องให้มึงอะไรวะ
เจ็ดกับสามมึงต้องให้กูสามบาท
คลิปนี้หลิวเด่น
ทำไมเหรอ
เราสร้างมาเพื่อหลิวเลยคลิปเนี้ย
อ๋อเห็นปะไปปิดให้ด้วยนะ
ไม่เออเออ
ไอ้น็อตพ่อคุย
อย่าพูดคำหยาบ
เก็ต
ขอโทษ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษนะคะพนมมือ
ขอโทษขอโทษนะคะ
ที่หลังจะไม่พูดอีกแล้ว
ยังไม่พูดอีกแล้ว
พนมมือเดี๋ยวคนดูไม่เชื่อขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
ชื่อชื่อจริงจำด้วยชื่อเล่น เอานางสาว เอาละมึงไปด่าคุณผู้ชมค่ะว่าคอยอไปกี้เนี้ยมึงขอโทษเลยหลิว เป็นคนแบบนี้เหรอ หลิว
ขอโทษ
พนมมองกล้องพนมมือ พนมมือ
มึงกินอะไร
ขอโทษค่ะ ต่อไป
ต่อไป
หลิวจะไม่ทำอีกแล้ว
ริวจะไม่ทำอีกแล้ว
แล้วก็จะไม่พูดด้วย
อาการจะไม่พูดด้วย
ชื่อจริงชื่อจริงตัวเอง ชื่อจริงตัวเองให้มันเร็วๆ มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะหลิว
อะไรนะ อะไรนะละ อะไรนะ ละพีพักเอ้ย
สิริพัก
เออ
นามสกุล
หนูเป็นมาร
หนูจะไม่พูดอีกแล้ว
หนูจะไม่พูดอีกแล้ว
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
พนมมือแล้วก็ขอโทษค่ะดีๆ เออ แล้วสรุปพูดอีกปะ
ไม่พูด
พูดกูให้มึงทำแบบเดิมอะ
เดี๋ยว ไม่ได้ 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 อีหลิวไม่ได้ มึงให้กูมาอีกสองบาทไม่ต้องเอาหรอก
อืม
โอเค ไปซื้อข้าวกัน
มา รีบเหรอ แต่คลิปคลิปกินข้าวเพิ่งลงไปจะกินข้าวอีกแล้ว
ก็มึงดูเวลากี่โมงอะ
คลิปเพิ่งไปแก้มไปกินข้าวอีกทีนี้บอกไปกินข้าวกันอีกแล้วจะกินข้าวอีกแล้วล่ะ
อืม
คลิปนี้เราจะมาดูความรั่วของหลิวอย่างเดียว คลิปนี้ตั้งให้หลิวเลย จะทิ้งเฟซหลิวไว้ให้ข้างหน้าคลิปทุกคนเนาะต้นคลิปจะทิ้งไว้ให้
สิริพัก
หารองเท้า
เรียกใคร เรียกพวกกู
ทำไมเหรอ
โอ้ยอีอะ
เฮ้ยนะ พนมมือ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
ต่อไป
ต่อไป
ไม่จะไม่พูดอีกแล้ว
ไม่จะไม่พูดอีกแล้ว
ชื่อจริง
ไม่เอา
<laughs> แต่ด้วยชื่อเล่นขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
ไปสวยๆ โทรศัพท์มันไม่ใช่มือ
ขอโทษค่ะ
ทำดีๆเออล่าสุดปีใหม่กับชม ปีใหม่กับดิวสองคนนี้แหละ
อีดัก
อ้าวยังไม่หยุด ขอโทษค่ะท่านเพื่อน ต่อไปอยู่นี่นะ
อีควายจะไม่โดนเลยมั้ง
เพื่อนเรากลัวกล้องทุกคน
ไม่ไปอ่ะ ไม่ไป
ไปไหน
ห้องปกครอง
ไม่ไปอ่ะ
สาระนะไม่ใช่สาระเลวเอาสาระไม่เอาสาระเลว
แล้วมันไม่ไปอ่ะ เออ
ไม่ มึงอยากรู้ไหม มึงโทรไปให้คนที่อยู่ห้องปกครองมึงเชื่อกู
ใช่ เยี่ยมโทร
โทรไปให้เบียร์ไอเบียร์กำลังเดินได้ไป
โทรหาก่อน โทรหาไอ้เค้กดิ
เอาสาระไม่เอาสาระเลวเพราะว่าเกลียดมากคนที่เป็นสาระเลวอะ
อะไรก็เรื่องจริงก็เตะอะไร
ไม่ได้ห้ามเตะ
เตะเตะออฟ
ไม่เตะครับ
เอาเกี่ยวที่อะไรกับกูอ่ะ
เตะออฟ
เตะครับ
เฮ้ยเกี่ยวอะไรกับกู
กดกูเตะออฟนะ
เอ้าอีห่านี่
คิดถึงใช่ไหมเวลาคิดถึง
ออฟ
คิดถึงคิดถึงคิดถึงอะไรนะ
ออฟพี่อ่ะ
คิดถึงพี่บาสป่ะตอนนี้
ไปไปไปขึ้นห้องกัน
เอาไปเหี้ย
อ้าวแล้วทุกคนเรียกไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาไปกินข้าว
เดินไปทางนี้
แล้วคนที่อะไรให้ผู้
กูหิวข้าว
กินข้าวนั่งคลิปเลยมั้งอะไรนะเร็ว
หิวข้าว ก็หิวข้าว
เดินไปเออนี่เออปันช็อต ดูท่าเดิน ดูท่าเดิน
ออกแยกแกงกันนี้ ตัดออก
ตัดอะไร
ตัดออก
ออกอากาศ
ตัดออก
ออกอากาศ
ไลฟ์อยู่เหรอ
ไม่ได้ไลฟ์
ตัดออก
ออกอากาศไง
ตัดออก
ออกอากาศออกช่อง
ตัดออกตัดออกมาจากการออกอากาศตัดตัดออกไป
ไอ้นี่จะไปกินข้าวใช่ไหมจะพาไปจะไปซื้อขนมด้วย
ไม่ไปทางนี้ไปทางนี้ไปกินข้าวพร้อมกัน
ก็ใช่ไงไอ้แก้มมันไม่ไป
ปิดคลิป
ไอ้แก้มใกล้พอไม่ไปมันอิ่มแล้ว
ไม่ปิดอะไรเพิ่งเปิด
ปิดคลิป
เพิ่งเปิด
แก้มไปปะเพื่อนไปงั้นมันขึ้นห้องโอเคบ๊ายบายเจอกันบนห้อง
ไปทางนี้ดิ
ก็ไป
เออ
ทำไมกูจะคุยกันไม่ได้เลย
อะไร
เปิด
กูขอให้แตกมาแล้ว
ที่รักเปิด
กูเอาประเด็นดราม่าแน่
ประเด็นลาลามา
ดราม่า
มาม่า
กูเอาดราม่าแน่
ตอนที่เจอและเขาอยู่ด้วยกันเธอ ท่าไหนดี
น่ะขอโทษค่ะ ขอโทษทั้งคลิป
ขอโทษค่ะหลิวจะไม่ทำอีกแล้ว
เออจำไหม
จาม
ลูกนั่งท่าเตรียม
เหี้ยตัดออกไม่ได้แล้วมั้ง
ยื่นมือออกมา นั่งสิบครั้งสิบครั้ง
ไม่เล่น งอน
สิบครั้ง
หนึ่งสองสาม
พูดก่อนสิบครั้ง
สิบครั้ง
ยี่สิบครั้ง
ยี่สิบครั้ง
ดังดัง
ยี่สิบครั้ง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
คลิปนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เชิด
ท่านี้มาให้เรา
นี่เอาท่านี้มาพี่กังไก่นั่งลง ยังไงนะทำที่มันวันนั้นอะ ลุกนั่งท่าเตรียม
ลุกนั่งท่าเตรียมไปลุกนั่งท่าเตรียม
หนึ่ง
มันน่าเกลียดอะเวลาลุกแล้วค่ะมันท่าอะเวลาจะกระชูอะ
พรุ่งนี้เราก็
ไม่ใช่พรุ่งนี้ปะลืน
พรุ่งนี้เราจะไม่มาโรงเรียน
เป็นไร
มันเป็นอะไรอะอีแก้มทำไมมึงเดินอย่างเงี้ย
อกหัก
อกหักอะไรเข้าหักอกมึงเหรอ
มึงใส่ถุงเท้ามึงเดี๋ยวกัดไป
เขาเขาเขาให้เขาเขา
กระบอลอยู่
ไม่ไม่
ทัน
แค่ทำไม
จังหวะพอดีเลยเขามาให้ความหวังเราออฟแล้วเขาก็
แค่นั้นน่ะ พูดถึงกี่บาท
ทำร้ายจิตใจเรา
เธอมาให้ความหวังมากเกินไป ไปไหนจะไปไหนอ่ะเดี๋ยวไปวันหนึ่งฉันเดิน
ร้อน
วันหนึ่งฉันเดินกระเป๋าพูดด้วย
มัน เลื่อนเข้าไป
รีบๆไปนะมึงระวังไอ้ซาเค้กจับปีนะ
อ่ะอีบายขอโทษค่ะ ต่อไปหนูจะไม่ทำอีกแล้ว ขอโทษทางคลิป
อีเร็ว ขอโทษทางคลิป
มึงพนมมือกันเลยสองคนมึงอะ ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
หันหน้าเข้าหากัน ขอโทษค่ะจะไม่
อีเหี้ย
มึงต้องแบ่งตังค์ให้พวกกูแดกแล้วนะ ไม่มี เก็บไม่มี
อะไร
มันแบบว่าผมแปลกปะไม่แปลก
อ๋อ
จะทำท่านั้นดิ
ช่วยแดกหน่อย
เป็นคนโรคจิต ยูทูบเบอร์เหรอ
ใช่เป็น
ไม่ใช่ค่ะ
ยูทูบเบอร์
ยูทูบบูด
อิน
ยูทูบเบอร์
อินฟู
อินฟลูเอนเซอร์
content creator อุ้ยจะเลอ ทุกคนว่าเพื่อนเราสวยปะ
มึงนอนเหรอ ไม่
สวยกดหนึ่งไม่สวยก็กดหนึ่ง
มันจะกดหนึ่งตลอดเลย
กูเกลียดเท้าอีดอก
เกลียดท่าวะ
เออเออเออ เอาไปสักทีพวกมึงอะยืนรออะไรกันโอเคบ๊ายบายครับ
ไม่สวยนะ
อย่าสิเขาไม่เห็นในกล้องมันไม่เห็นมันไม่รู้หรอก ดู
กูรู้
ดูดูดู
กูรู้นะ
กูไม่ควรเป็นยูทูบเบอร์กูควรเป็นตากล้องให้พวกมึง
นั่นนะคะก็คือเราไปกินข้าวนะคะก็คือ
อะไรนะ อีรอบหนึ่ง อีรอบอุ้ยอีไม่แล้วทุกคน
เนี่ยค่ะคือเราจะไปกินข้าวนะคะกินข้าวแดกข้าวแล้วไม่แดกข้าวไม่แดกตีน
ไม่คลิปนี้ไม่โอ้ยคลิปนี้ไม่มีกินข้าว พาไอ้แก้วมากินมาแล้ว
ก็กูจะกินอ่ะ
ตัวไหนวะ
คลิปวันนั้นที่มึงงี่เง่า
มันสุกอะ
เออ จะพาไปกินข้าวอีกแหละ
แล้ววันนี้จะพาอ้ว
โอ้ไม่ได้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 
โอ้มูได้โอ้มูได้
โอ้ยอย่าพูดเยอะมึงขี้จะตัด
มันโอมือดายหรืออะไรวะโอสลาย
โอ
โอ้ซาได้โอ้ซาได้
้
โอ้ยซาได้
กูถามแฟนกู
โอ้อยากได้
กูถามแฟนกูว่าเธอเธอโอสลายแปลว่าอะไรมันบอกว่าไม่รู้เพราะเขาไม่ได้ยินคำนี้
อุ้ย
พี่หมายสวยมากเป็นอย่างนั้นแหละมันละเออเพ
เราไปโอ้ไม่ได้เลยว่ะ
ไม่เลย
โอ้ไม่ได้
กินข้าว
ไปเอามีเอามี
กินข้าวเงี้ย
คืออะไรคะ
ให้บอกความลับ
อ๋ออันนี้เหรอ แก้วอันนี้เหรอ
ไม่จะไปกินข้าวแล้วทุกคนเราไม่
เห็นไหมล่ะ
ไปไปโอมูได้แล้วไปแล้ว
ถ่ายนะ เดี๋ยวตัดคลิปเลย
บายบาย
เรียกจุบกล้อง
โอมูดายนั้นมันไอนี้
ถือ เอาแก้มเอาแม่อุ้ยเอาแก้ม
อันไหนแมทมึงอันไหนแมทแก้ม
อันนี้แม่แก้มเพราะดูเลอะเพราะว่ากูทาแค่ปาก
อยากได้คลิปอะ
เอาแล้วมันก็ได้
อยากได้คลิปคือคือคืออะแบบ อยากแบบว่าสมมติว่าใช่ป่ะเดินไปอะแล้วก็หันหน้าอยากได้คลิปแบบนั้นอะ
อันนั้นกูทำให้แก้มค่ะตัดให้เอง
ทำให้หน่อย ทำให้หน่อย
ถ่ายเอง
ตัดให้ด้วย ทำให้หน่อย
มันไม่มีกระเป๋ามันมีอะไรสะดวกได้เลยนอกจากผม มันดูมันดูมันดูโล่ง
อยากได้แค่นี้
แล้วแล้วเพื่อนเราไปทำอะไรมาทุกคน มียาติดตูดด้วยทุกคน
อยากได้แค่นี้อะทำให้หน่อยดิ ทำให้หน่อยดิโฟกัสรองเท้า
ปากแดงเขี้ยวคม
น่าชมทุกนาที น้องเล่าจังที
พี่เดียว
พักแล้วไปดูมากมาก
<coughs> ยิงยาเขาหัวแม่ง
โอ้ยเจ็บ
พี่ออฟอย่าลืมทำให
โอ้เค